สวัสดีจ้าพ่อแม่พี่น้องจ้า มาพบพ้อแม่เพ็ญกับแม่เจี๊ยบคือเก่าล่ะจ้าพี่น้องจ้า
จ้า
มื้อนี้คืองามแท้แม่เจี๊ยบ
จ้า
มาพี่น้องแซ่บๆนำกัน กินไข่ไก่ห่างฮัง
ไข่เป็นโตจ้ะพี่น้อง ไข่เป็นโตแล้ว
แม่น
บ่โตก็มีนะจ้ะ
ของข่อยมันเป็นไข่ไก่ห่างฮัง
โตก็มี
มีระยะหยังดอกจ้ะ
เอ้ย เป็นโตเลย มุมเลย
แจ่วบักพริกด้านๆ พริกกงเคียง โอ้
พริกส้มเนาะ
แม่นนะ ใส่ละ
มัน สุดยอดเลย แซ่บครับ จิ้มน้ำพริกครับ สุดยอดเลย
เขามากเลย
บ่จ้ะ
จุ่มเลย ใส่ไปเลย
อันนี้แบบใดเนาะนี่เนาะ แบบรุ่นใดเนาะนี่ อันนี้บ่เป็นตัว
เป็นคือกันอยู่ ผมว่าเป็นแห้ง
จ้ะ เป็นน้อยๆ แซ่บแฮง
เนาะ
ตัวน้อยเนาะ
แจ่วบักพริกอันนี้เอาเข้ามาจ้ำ
แม่นจ้ะ แซ่บ
ไข่อันนั้นอยู่นี่มันน่ะ เอิ้นไข่หยัง
ไข่ด่านบ่จ้ะ
ไข่มันมัน
ไข่ด่านหรือไข่มัน
ไข่อยู่รถตูดมัน
แซ่บเลย มันสิมันๆเนาะ มาจ้ะ
แซ่บ
ค่ะ
นี่มันยังไงเป็นโต
ตัวน้อย
นี่เป็นโตค่ะตัวนี้ ด้านพอไหมเนาะ
จับ เนี่ย ขอโทษขออภัยพี่น้องผู้เพิ่นบ่กินเด้อจ้ะเด้อแบบนี้จ้ะ ไข่เป็นโตจ้ะ
แซ่บบ่น้ำจิ้มบ่ได้ปรุงเลยจ้ะ ว่าปรุงซิมนะ
ปรุงบ่ได้ซิม แซ่บจ้ะ เปรี้ยวๆ เผ็ดๆ นัวๆ มันใช่อย่างเนาะ มีหลายแบบเลยพี่ ไข่อย่างนั้น
แม่เราลืมลูกชายแล้วเดี๋ยวนี้
กินเยอะ
แซ่บเลยพี่น้อง
เนาะ
ตัวเธอ
สุดยอดความแซ่บ จ้ะ
อยู่ท้องเหรอ
ไม่ออกมาจ้ะ โอ้ย เจ็บมาก ยับ นี่มันอย่างนั้นแหละ
แซ่บไหม
หวานจ้ะ มีไข่เค็มไข่ดาวเปรี้ยว โอ้ ผลจ้ะ
น้ำกึ๊ดๆ เลยอะ
ตัวนี้เสียงกุบกับกุบกับ น้ำกึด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  มีความแข็งหน่อยนึง
แซ่บเนาะ
ค่ะ
เอานะ
บ่จ้ะ พอละ แซ่บ
เหงื่อแม่เจี๊ยบแล้วออกดีดีเนาะ
กินเผ็ดเนี่ยบ่ได้จ้ะ เนื้อสัตว์ ไปแล้วจ้ะพี่น้องจ๋า แซ่บแซ่บ ไข่ห่างๆ จ้ะพี่น้อง
ขอบคุณหลายๆ เด้อพี่น้องต่างประเทศ พี่น้อง พ่อแม่พี่น้องไทยเฮาเนาะจ้ะ ขอบคุณหลายๆ ที่เข้ามาเบิ่งคลิปช่องของแม่เพ็ญ Channel มาเบิ่งคลิปแม่เพ็ญกับแม่เจี๊ยบเด้อจ้ะพี่น้องจ๋า ขอบคุณจากใจจ้ะ ขอบคุณหลายๆ พี่น้องที่เข้ามากดติดตาม กดไลค์ กดแชร์ กดกระดิ่งเพื่อสิบ่พลาดคลิปใหม่ๆ ของแม่เพ็ญแม่เจี๊ยบนะพี่น้องจ๋า คลิปนี้ก็แม่เพ็ญแม่เจี๊ยบก็ขอขอบคุณหลายๆ จ้ะ ไปแล้วจ้ะพี่น้องจ๋า ขอบคุณจ้า
ขอบคุณจ้า